สวัสดีครับ ช่องถ่ายไปใจชอบเที่ยวครับ เจอกันเช่นเคยครับ คลิปนี้จะพามาเที่ยววัดพะโคะนะครับ เป็นวัดที่ ประดิษฐาน หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ หรือเรียกว่าวัดราชประดิษฐานนะครับ ตั้งอยู่บนเขาพะโคะ หรือเขาพันธสิงห์หมู่ที่หกตำบลชุมพลอำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลาครับ มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์มา ตั้งแต่โบราณนะครับ ทางศาสนาพุทธนะครับ นี่คือ มุมรอบๆวัดพะโคะนะครับ ตั้งอยู่กลาง หมู่บ้าน บนเขา พะโคะครับผม ประวัติวัดพะโคะโดยสังเขปครับผม เดิมวัดนี้ พระชินเสนนะครับ เป็นผู้สร้างราวประมาณพศห้าร้อยนะครับ ชื่อว่าวัดพระราชประดิษฐานขวังวิสุงคมสีมานะครับพศแปดร้อยสี่สิบ พระยา ธรรมรัง พระยาธรรมรังคันเจ้าเมืองพัทลุงนะครับ แต่เดิมวัดนี้ เป็นที่รู้จักกันเฉพาะแค่คนในพื้นบ้าน ล้อมรอบไปด้วยชุมชน ชาวชุมพลนะครับ และชุมชนดีหลวงครับ วัดพะโคะเป็นถิ่นกำเนิดหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด เป็นวัดสำคัญของจังหวัดสงขลาครับผม โดยทั่วไปเรียกกันว่าหลวง พ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืด วันนี้จะพามาเที่ยววัดพะโคะนะครับ นี่คือทางเข้าวัดพะโคะครับผม เป็นบันไดขึ้น มีพญานาคทั้งสองด้านครับ บริเวณวัดร่มรื่นเย็นสบายครับ เพราะอยู่ ท่ามกลางบนภูเขาและมีต้นไม้ เข้าไปถึงก็จะสักการะหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ คลิปนี้เป็นคลิป โดยกว้างๆรวมๆพอสังเขปนะครับ แต่ ผู้คนที่จะเข้าไปจะไปสักการะหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ ผมไม่ได้เจาะลึกเรื่อง ภายในวัดเท่าไหร่นะครับ ดูเป็นการไปเยี่ยมชม สถานที่ของวัดรอบๆนะครับ สวยๆครับ นี่คือเจดีย์วัดพะโคะนะครับ แล้วก็มีพัทธสีมานะครับ หรืออุโบสถ วัดพะโคะตั้งอยู่บนภูเขาครับผม รอบๆจะเป็นชุมชนของชาวบ้าน นี่คืออุโบสถนะครับ สวยสดงดงามครับ จะเป็นชุมชนชาวบ้านชุมชนใหญ่เลยครับ ที่นี่จะมีการเกษตรกรรม แถบลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลา คลิปนี้จะพามาชมภาพสวยๆนะครับ รอบๆวัด ไม่ได้เจาะลึกถึงรายละเอียด ของวัดมากนักนะครับ ช่องถ่ายไปใจชอบเที่ยวจะเน้นเรื่องการ มาชมสถานที่ที่มีวิวภาพมุมภาพสวยๆครับ นี่คือวิวสวยๆ บริเวณรอบๆวัดนะครับ จะเห็นมี ลิฟต์นะครับ ไว้สำหรับโดยสารนะครับ ของวัดพะโคะครับ นี่คือพัทธสีมานะครับ บริเวณภายในวัดก็จะมีจุด ให้ชมต่างๆนะครับ จุดเช็คอินต่างๆ สวยงามครับ เดินชมได้รอบวัดนะครับ เรามาดูบ่อน้ำซักจีวรหลวงปู่ทวดกันนะครับ ส่วนใหญ่ในวัดนี้จะเป็นประวัติเกี่ยวกับเรื่องหลวงปู่ทวดทั้งนั้นเลยครับ นี่คือบ่อน้ำนะครับ มีการเสี่ยงทายอธิษฐานโยนเหรียญลงไปในบ่อ ก็ได้นะครับ เป็นบ่อขนาดใหญ่ ตั้งอยู่บนภูเขา ซึ่งมีความมหัศจรรย์ที่ว่าบนภูเขาก็มีน้ำนะครับ สามารถเก็บกับ เก็บน้ำได้ครับ เดี๋ยวมาชมรอบวัดกันโดยต่อนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณที่ ประวัติหลวงปู่ทวดนะครับ มี เกี่ยวกับลูกแก้วกำเนิดหลวงปู่ทวดครับ นี่คือบริเวณรอบๆวัดนะครับ สักการะได้ทั่วๆไปทั้งหมดนะครับ บริเวณนี้ก็อยู่ใกล้ๆโบสถ์นะครับ ใกล้ๆเจดีย์ จะมี ท้าวเวสสุวรรณนะครับ นี่คือศาลาการประเรียนนะครับ ท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่นะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาครับผม เรามาดูบริเวณรอบวัดจะมีเจดีย์นะครับ องค์ใหญ่ศาลา การประเรียน อุโบสถนะครับ ส่วนใหญ่จะตั้งอยู่บนภูเขาแล้วก็ มีต้นไม้ร่มรื่นครับ บริเวณนี้จะเป็นลิฟต์นะครับ ที่เป็นทางขึ้นคือลิฟต์ สำหรับเดินขึ้นเข้าไปวัดได้ครับ เพราะวัดอยู่บนภูเขาครับ เป็นการอำนวยความสะดวกให้กับชาวบ้าน ช่องถ่ายไปใจชอบเที่ยวนำเสนอให้ท่านรับชมพอสังเขปครับ ขอบคุณที่ติด